โอ้โหพี่น้องโอ้ไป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 
ปื้อขนาดขาแกงได้นี่
พี่น้อง โอ้
ขนาดขาแกงได้นี่พี่น้องเอ้ย ขนาดขามันแกง
ตะปะสวยไง
อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นยกสะดุ้งอีกเนาะแต่ว่าเป็นยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง นี่แหละมาทางทาสุริยาครับ ไม้ใกล้ใกล้มองเก้าแล้วพี่น้องนี่มันก็ทีมงานกำลังสีใส่อันนี้ ต่อขาเรียบร้อยแล้วแต่สีใส่ด่างสะดุ้งแล้วพี่น้อง นี่ครับเทเพิ่นไทยเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลองยกเบิ่ง สะดุ้งเป็นสะดุ้งใหม่ครับซื้อมาใหม่เส้นเคิงครับพี่น้อง อันเก่ามันเริ่มมันนั่นแน่แล้ว ก็เลยเอาเอาด่างใหม่มาลองเบิ่ง ด่างเส้นเคิงบ่รู้สิได้ส่ำใดพี่น้องเอาเดี๋ยวซอยทีมงานกันนะครับ ไปเลยครับผม อู้ปลาโดด เป็นตะไลายเถอะ เป็นตะปลาลายเถอะวะ เอาลงอีกหน่อยบ่
หยัง
ว่างเลยเอาลงอีกหน่อยบ่ บ่ยับยับลงอีกหน่อยบ่ มันพอดีแล้ว ลองอยู่มังกรสันสเนาะ โอ้โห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 เห็นบ่ เขาสิเห็นนี่นี่ นี่เห็นก็จะเห็นหมด
นั่น โอ้
บาทแรก
มันมันพี่น้อง
บาทแรก บาทแรกแหกหมาน ทั้งแหกทั้งขู
พ่ออันนั้นเอาไป
เอาเราจะติดไว้ แล้วป่าแม่ไม่ยังที่หลอดโดน
ยก นั่น
อ๋อมันออกหมดละเนาะ กระจอก สี่ตัว
นั่น
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้พี่น้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
อุ้ยเป็นแต่เหี้ยแท้
สั้นมากนะ
เออเดี๋ยวเสียนั่นนะเนาะปื๊ด ตัวนี้ให้ทีมให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่เขาเจ้าเบิ่งแหน่ตัวใหญ่แท้
ปลาสร้อยใหญ่พี่น้อง อืม
มันบ่ได้มันก็ต้องมีเนาะแม่นบ่
ได้สุบาทพี่น้อง
เออมันบ่แบบบ่ได้มันก็ต้องมีมันก็ต้องได้
อุ้ย โอ้โห
ปื้อตัวบักใหญ่นึงโดดออกไหม สอนทำไม สอนตัวบักใหญ่ได้เนาะ
โอ้ยปลานี่แหม อืม ตึงสิ ค่าแนวตักพี่น้องตึงค่านั่นสะดุ้ง ค่าสุค่า
ปลาตัวบักใหญ่นึงเฮ็ดจั่งใดโอ้ยขึ้นมา เอาละไป
นั่นเห็นบ่
ไม่เร็ว
ยับขึ้นมาก็ยังว่า ปลาจ่ออยู่เลยพี่น้อง
ปลาจอกหลายๆเนาะ เอาดีครับตรงนี้ปลาจอก
ว้าย โอ้โห
เอาปลาแดงๆนี่ปลาอิหยังคือหลายแท้
เออพี่น้องปลาอิหยังวะ บ่เคยเห็นเดะนี่
ปลาอิหยังมันเป็นแดงๆ
ครีบแดงๆนี่
ปลาอิหยังให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่
ปลาอิหยังบุ โอ้ได้ซุบาทเลยพี่น้อง
ว่ามันบาดได้บาดบ่ได้ได้สุด
ได้ซุบาท แต่มันก็บ่ค่อยอั่นตัวใหญ่คือหมายนั่นเนาะ
เอาแน่นอนแต่มัน
หมายแรกที่เราไปยกแหม มีแต่ตัวใหญ่ เอายก โอ้ ขาสะดุ้งบ่เก็บ
หามันบ่เกี่ยว
ยก อู้
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยหมู
อุ๊ยอุ๊ย เอาคือออกได้วะ
ออกได้เสย
มันคือรู้จักว่ามันต้องไปทางใด บ่เข้าใจเว้ย มันคือรู้มันต้องไปทางใดวะ
ยก นั่น
นั่นหยังนั่งเดือดตัวนี้
<laughs> นั่งเดือดพี่น้อง เดี๋ยวอั่นลองยกอีกจักสองสามบาทก่อนเด้อพี่น้อง
แล้วสิย้าย
มันบ่คือจั่งสิย้าย ยก
อืมเห็นบ่ได้ทีละตัว
ย้ายหม้องก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ค่อยได้พี่น้อง
มันมีแต่ตัวน้อยน้อย
ได้แต่ตัวส่ำหมู
เอาย้ายครับ
อ้อย้ายหม้องพี่น้อง
เอา ยก
ย้ายไม้พี่น้อง
โอ้โห
คุณนา
โอ้
ใหญ่หมายว่าละแมนโหลดพี่น้องเอ้ย หมายนี่มันสุดยอด โอ้พี่น้องพี่ตัวตัวใหญ่ๆ
โอ้โห
โอ้ย พี่น้อง
บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
ปลาจีน
ปลาสอยใหญ่
ไป
โอ้
ลองลงไปเปลี่ยนหมองใหม่กัน
โอ้ยเอาหมองนี้ละอย่าลงน้ำ
บ่แม่นบ่แม่นสิลงมาอยู่นี่
โอ้
กระไดคือเก่านะอุ้ยปากกระแยงพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ติดจนได้ ปากกระแยง อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยปลาใหญ่มาก
เหยียบมันออกพี่น้อง
คันปลาใหญ่มันสิบ่ได้ปลาน้อยตัวนี่นี่เด้ นี่จังสี่พี่น้องนี่ตื่นเต้นเป็นตาหน่ายเลยพี่น้องเอ้ย คลิปน่าตื่นเต้นแล้วครับคลิปนี้
โอ้พี่น้องโอ้ไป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 
ปื้อขนาดขาแกงได้นี่
พี่น้อง โอ้
ขนาดขาแกงได้นี่พี่น้องเอ้ย ขนาดขามันแกง
จับปลาสอยไง
โอ้จะเป็นตากเป็นแต่ สะดุ้งขาขาบักคักเลยปุ่นนะปุ่นนะโอ้
โอ้ โอ้ตายเหียตัวหนึ่ง ก็เฮ็ดจั่งใดอันนี้มันติดเนาะ อันหลังปลาตัวนี้มันติดนั่นเห็นบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น ขาดอีกแล้ว ขาดกระซังพี่น้องโอ้ยเอาเอาเอาปล่อยไป
หลังปลามันอั่นปลาจอกมันติดไหมพี่น้องมันเฮ็ดยาก
เอาเท่าเอาได้พี่น้องไป สิมือที่ทำก่อนไป
โอ้โหเอาอีกแล้วพี่น้อง
โดดเข้าป่าพี่น้องเอ้ยอุ้ยป่ายังมา
โอ้โห
พี่น้องเอ้ยโดดเข้าป่า
ปลาใหญ่โดดเข้าป่า
ใช่
อืมปลานี่
โอ้
พี่น้อง
นั่นเฮียตัวหนึ่งอีกเอ้าเอ้า
เอาเลย ยก
มันเรียนวันวันอยู่
โอ้โห ได้สุบาทดีพี่น้อง
โอ้ปลาปลาหนึ่ง ดอกลงมาผีก็ได้มั้งข้างไหนวะไปช่วยงานลงมาบ่
มีแต่ปลา มีแต่ปลาสอยใหญ่
ปลาอันนั้นแม่นั่นเอาจังไหนนั่นต้องปลดออกด้วยนั่น
ใส่
ตัดซะก่อนตัดซะก่อนแล้วกันแต่ว่าปลดออก
ได้หลายคือเก่าพี่น้อง
นั่นแหมมันก็ต้องลงมาทางนี้มันก็ต้องกูติกวักให้จังซี่แหม
ก็บ่อยากไปสู้น้ำเนาะ
โอ้แต่กูสู้มันก็เห็นเป็นอย่างบ่บ่เป็นหยังไปย่านอีหยังนั่นปลาโดดออกนั่น สามตัว
ไปไปไป เห็นบ่
ตบลงซะก่อนหัวมันเตียงเพิ่งนั่นเห็นบ่
ตัวน้อย
ตบปลาลงมาซะก่อนไหม
มันตบบ่ได้มือหนึ่งก็ถือกล้องเด้เสียมือใดตบ
ปล่อยเราไปก็ได้
โอ้ นี่นะพี่น้อง เด้อ ตัวน้อยเอาที่
สลับกันยกพี่น้องเปลี่ยนคนยกแล้ว ผมมาถ่ายแทน ให้ทีมงานไปยก รอเบิ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาอะไรมันบ่อนแล้วนะอิหยังปลายัง เด้พี่น้อง โอ้โดดตรงๆพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์มาตัก เรียบร้อย อ้าว วื้อพี่น้องหลายอยู่ดิ โอ้ยอยู่เทิงไปเห็น ตายลมบวกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ สะดุ้งขาสั่นแต่ว่าก็ได้วะ แม่ คือพี่น้องคุณนะโดดดาวๆอยู่ คุณนะพี่น้องเอ้ย เอา อู้ยพูดอะคันโดนโดนเป็นสั้นละคันโดนโดน อือพี่น้องพูดอะ ขาวจากภาค ขาวจากภาคพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆส่วนมากสิปล่อยแล้ว ตัวน้อยๆ กำเอาเนาะ กำแพงยะนางหมู เอา หลายเลยล่ะ หลายเลยล่ะพี่น้อง กูล่ะ ขาวจากภาค ทิดออกก็น่านั่นไงจังไงวะ มันออกเลยตัวนี้หน่อยพี่น้อง อืม ทำไม อุ้ย อุ้ยปลาตองพี่น้อง เฮ้ยปลาอย่างนั้นโอ้แม่นปลาตองปลาสลิด พี่น้องได้ปลาสลิดเสยตัวใหญ่พร้อม นี่ปลาสลิดพี่น้อง นี่ได้ปลาสลิดไหมพี่น้อง อุ้ย ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ค่ำเติบแล้วเนาะ ก็อย่ามันมืดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลาพี่น้องเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าก็สิยกต่อจังหน่อยอยู่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนะพี่น้องเนาะ เทไปบางหันครับอันนี้ปลาน้อย นี่ครับซุ่มที่ได้หลายๆพี่ เห็นครับปลาน้อย พี่น้องฟังเสียงเลยครับ ได้หลายเลยครับ มันค่ำแล้วพี่น้องก็เลย ลากก่อน โอเคครับสำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับกดไลค์กดแชร์นำก็ดีครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนนะครับเนาะบ๊ายบายครับ